ครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น VOLVO XC60 นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับมีโทรเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้เข้ามาแล้วนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับจัดว่าน้อยมากนะครับของเรามีการตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเรามารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ อาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอันนี้นะครับก็ได้เป็นสีขาวนะครับตัวโคมไฟหน้านะครับสภาพโคมนะครับยังสวยใสอยู่นะครับ มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวล้อแม็กนะครับก็เป็นแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับจากโรงงานนะครับสภาพก็ยังสวยอยู่เลยนะครับด้านข้างก็จะมีตัวบันไดข้างนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้ครบนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้สีขาวหายากมากนะครับแล้วด้านหลังนะครับก็ สวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัว XC60 D4 นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับอันนี้ก็จะมีตัวท่อนะครับติดมานะครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้ภายในก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับทูโทนตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 52,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับก็มีตัวระบบ cruise control มีให้ครบนะครับตัว สตาร์ทนะครับเป็นปุ่มนะครับ มีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับตัวคอนโซลกลางนะครับตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับ กับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับคันนี้นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ VOLVO XC60 นะครับตัว D4 นะครับ เลขไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็นปี 2013 นะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับเพียง 735,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ